สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้เรียมกับเดียวก็จะมากินตำซั่ว3ทะเลจ้า ก็จะมีนี่เลยจ้ะ ปูไข่ดอง หมึกสาย แล้วก็กุ้งเด้งจ้ะ คือน้ำอ่ะเจิ่งนองล้นขอบเลยจ้ะทุกคน แล้วก็จะมีโรยเม็ดกระถิน ผักแก้มมีหลายอย่างเลยจ้ะ มาจ้ะ มาแซ่บๆกันเลย ดูเดี๋ยวอยากกินอะไร ทุกคนเนี่ยเดี๋ยวกระเจี๊ยบ กินนะ จัดเลยอยากกินอะไรก็กินเลย
กินอะไรดี
เออเล็งอันเดียวกับพี่เลย โอ้น้ำอ่ะไม่อยากจะพูดเลย
ดูพริกดิ
ล้นขอบสนาม อือหือ
อืม
นี่เลยจ้ะ อือหือ จับมาก ขนมจีนคือหยิบไม่ได้เลย
เนื้อบังหมด
โอ้ย ไม่ค่อยถนัดกินอีซ้ายอ่ะแค่พอกินอีขวาก็ชนกันทุกคน ยอดผักบุ้งอ่อนเดียวอร่อยมาก พี่โคตรชอบอ่ะ สีสันนัวมาก ปูจ้ะ วันนี้นะจะเป็นแบบว่าค่อนข้างแบบ เปรี้ยวนำเลยทุกคน เพราะว่าอารมณ์อยากจะกินแบบว่าเปรี้ยวๆนะวันนี้เนาะ
ใช่
ไข่เป้เลยจ้ะ
อืม อุ้ย
เจี๊ยบ ผ่านเลยละเดี๋ยวพี่อะ เสียดายไม่มีชะอม ไปดูแล้วมันไม่ได้ไงเดี๋ยว พี่ก็เลย สู้ๆพี่นะ เผ็ดเนาะ
ใช่
กินเนื้อเยอะๆเพราะว่าเนื้อเยอะมากเลยเดี๋ยว
กัดเปลือกปู
กระดองเอาเลยพี่ให้
เปรี้ยว
เอาเลยเนี่ย กินเลย กินให้อิ่ม สองมือสองไม้เลยจังหวะเนี้ย
อุ้ย
อันนี้อร่อยมาก อะไร
เอ เขาเรียกว่าอะไร ลืมชื่อ
สายบัว สายบัว กรอบมาก เขือพวง
อืม
น้ำ ปูจ้ะ สีปูแบบ สุดยอดจ้ะ มันมากแล้วแบบมีความหอม ปูไข่ดองอ่ะ ปกติไม่กินน้องแน่พี่อะ
ใช่
ไม่เคยกิน
เคยกินแต่มันตุก
แต่ไม่กินดิบก็อร่อยดี กินปูเลย
ไข่โคตรแดงอะ
เนื้ออยู่ข้างล่างคือเยอะมากเลยนะเดี๋ยว อร่อยเนาะไข่มันอะ
โคตรแซ่บ
เหนียวมาก หมึกอะ เผ็ดด้วย
โห
อือหือ
ดูเส้นเนี่ย
กลัวตา ขนมจีนเป็นกิโลอะ เหตุผลที่แบบไม่อยากเคี้ยวข้างนี้นะทุกคนเนี่ย เพราะว่ามันมีหมุดอยู่ใช่ปะ แล้วพอเคี้ยวไปใช่ไหมเดียว แล้วมันก็ไปจางหมุด พอจางหมุดแล้วมันปวดมากเลยเนี่ย ปวดฟันเลย ไม่น่าเลย ตัว อร่อยแบบจุกเลยมื้อนี้นะคะ อิ่มไหมเดียวอะ
อิ่ม
ไปกินข้าวอีกไหม
ไม่ไหวแล้ว
โอ้คือเลอะเทอะมากอะยอมรับเลย เพราะว่ามันเยอะจัดเลยแล้วล้นเลยอะ เรียมกับเดียวก็อิ่มแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้เราสองคนด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย